สอนจิ๋วจิ๋ว มีจะสอนจิ๋ว
ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ทำมาสวัสดีค่ะคุณครู
Good morning student.
Morning teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine. Thank you, teacher.
โอเค I'm fine, thank you นะคะ ฟังครูนะเมื่อเช้าเราเล่นกิจกรรมอะไรไปแล้วบ้าง
เล่นสุขกรรม
ปั้นดินน้ำมันใช่ไหมแล้วเล่นอะไรอีก
เพาะ เล่นตามมุม
เล่นตามมุมเก่งมาก
แล้วก็เคาะไม้
ฟังด้วยนะลูก ฟังด้วยนะลูก แล้วก็อะไรคะ ราวกระทบไม้ ไหนพูดสิ
เรากระทบไม้
มีเล่นอะไรบ้างอันดับแรกเล่นอะไรเลย
เพาะ
เล่นอะไรอันดับแรกที่เรา
เล่นน้ำมัน
เล่นดินน้ำมันคือกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อไปคือ
ตามมุม
ตามมุม เล่นตามมุมก็คือเล่นทั่วๆไปที่เราเล่นกันอยู่สนุกสนุกใช่ไหมแล้วอะไรอีก
แล้ว
อันที่สามคืออะไร
อันที่สามก็คือขอบไม้
เรียกว่าอะไร ร
เราไม้
าวกระทบไม้
เรากระทบไม้
ต่อไปมาเริ่มเรียนวิชาการกันบ้างแล้วนะพรุ่งนี้มีการสอบ เร็วเก็บดินสอ ไม่ให้หยิบดินสอนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ที่หลังถ้าใครหยิบดินสอคุณครูจะทำโทษ ไม่ให้หยิบดินสอก่อน ให้มาวางไว้แล้วก็กอดอกไว้ เด็กมีระเบียบ
เด็กมีระเบียบ
นั่งให้เรียบร้อย
นั่งให้เรียบร้อย
อย่านั่งเหม่อลอย
อย่านั่งเหม่อลอย
ลมพัดหลับไป
ลมพัดหลับไป
แขกไปใครมา
แขกไปใครมา
จะว่าเราได้
จะว่าเราได้
นั่นลูกหลานใคร
นั่นลูกหลานใคร
นั่งไม่เป็นระเบียบ
นั่งไม่เป็นระเบียบ
ไม่ทำท่าไม่รู้นะ คะแนนได้น้อยไม่รู้นะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงาน ธนชาสกุลโอ
มาค่ะ ขอบคุณค่ะ
กัญญาวี อย่างเยี่ยม
ไม่เกี่ยว
อภิญชยาสิงหกุล
พรุ่งนี้เราจะทำยังไง
เดี๋ยวคุณครูจะบอก
เย้
จันจีราผู้พัน ชัดชัยรักชาติไทย
มาครับ
มาไงต่อ อันแรกนะคะ เห็นไหมคำว่า rabbit rabbit นั่นคืออะไร คืออะไรคะ
แมว
No นี่ดู
ผลไม้
rabbit คืออะไร
กระต่าย
อ้าว กระต่าย
หนูคือว่าชื่อแครอท
โยงกระต่ายไปหากระต่ายสิ
มันชอบกินกล้วยอ่ะ
โยงกระต่ายไปหากระต่าย กระต่ายไปหากระต่ายเห็นไหมที่สอง นั่นแหละโยงเลย โอเคเก่งมากอันซีนชัดชัยโน ดูเพื่อนดิเขาทำมาไหน ชัดชัยดูเพื่อน
คุณครูค่ะกระต่ายลากตรงไหน
ชัดชัย
คุณครูค่ะ
ก็เมื่อกี้ไงคุณครูให้ดูตรงนี้ก็ไม่ดู
ตรงนี้เหรอ
ลากเลย อันที่สอง
นี่ค่ะ
น่ะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อนนี้
ชัดชัยอันนี้โยงมาตรงนี้กระต่ายอยู่ตรงนี้
เอาใหม่ลากใหม่เลยลบ ชัดชัยต้องฟังครูด้วยฟังครู
หลัง
เอาลากใหม่
ลง
ต่อไป
เฮ้
คำว่า dog ออกเสียง dog
ดอก
dog
ดอก
dog คืออะไร
หมา
หมา อันไหนคือ dog
นี่
ไหนดูสิจับคู่ดิเก่งมากอองฟองเก่งมากซินเก่งมาก เจอไหมเจอ dog ไหม
เจอ
ไปไหน dog dog เหมือนกันอยู่ไหน
นี่
ไปไหนแล้วลูก อันซีนชี้ให้ชัดชัยด้วยอันซีนชี้ขีดเสร็จแล้วชี้ให้ชัดชัย ลากเลยอันซีนลากเลย ไหนอะคุณนายเขาเสร็จกันแล้ว ดูสิสังเกตสินี่ไงตัวภาษาอังกฤษเห็นเปล่ามันเหมือนกันไหม โอเค ชัดชัย อันไหนลูก ไม่ใช่
อันนี้
เอาลบอีกแล้วชัดชัยไม่ฟังครูอ่ะเอา ดีคอยชี้เขาด้วย เอาห่าวและห่าวและ ชี้ dog ออกเสียง dog
ดอก
dog dog คืออะไร
หมา
หมานั่นเองนะคะ เสร็จยังต่อไป fish fish
ปลา
fish คืออะไร
ปลา
ปลาเจอคำว่า fish ยังเอาดูที่หาคำว่า fish ดิ
นี่
no เก่งมาก ไหนคะโมเดล
นี่
ใช่เหรอ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างสุดเลยชัดชัยปลา
ข้างล่าง
เอาลากเอาชี้ไป นั่นแหละ fish อยู่ข้างล่างโอเคเก่งมาก very good very good โอเคต่อไป คำสุดท้ายคำว่า cat ออกเสียงก่อน
แมว แมว
cat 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 คืออะไร
แมว
แมวอ้าวแมวอยู่ไหนคะ โอเคอันสุดท้ายเลย cat คือแมว ต่อไป orange orange คืออะไร
ส้ม
ส้ม มันเป็นหมวดผลไม้แล้วนะ fruit fruit แปลว่าผลไม้นะคะ orange orange แปลว่า ส้ม ต่อไป strawberry
สตรอเบอรี่สีแดง
strawberry strawberry คือ strawberry คืออะไรลูก strawberry คืออะไร
แดงผลไม้
คือ fruit คือผลไม้นั่นเองนะคะ ต่อไป apple ออกเสียง apple
แอปเปิล
apple again apple apple นะคะ ต่อไป
จะต้องมีแล้ว
นี่อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ฟังคุณครูก่อน อย่าพึ่ง apple apple again apple apple โอเค pineapple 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 คืออะไร
สับปะรด
สับปะรด ออกเสียง pineapple
Pineapple.
pineapple ใครไม่ออกเสียงคุณครูจะไม่ให้ไปต่อเลยนะ อันซีไม่พับลูกตั้งใจเรียนก่อนไม่พับ pineapple
Pineapple.
pineapple
Pineapple.
คุณครูบอกว่า again เนี่ยให้เด็กๆทุกคนเนี่ยพูดอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องพูดคำว่า again นะ again pineapple again
Pineapple.
มีคนเข้าใจแล้ว again
Pineapple.
again
Pineapple.
again
Pineapple.
มีคนเข้าใจหลายคนแล้ว again
Pineapple.
again
Pineapple.
เออนั่นแหละ คุณครูแค่พูดว่า again คือหมายความว่าพูดอีกครั้งหนึ่งให้เด็กๆทวนคำศัพท์ pineapple ก็คืออะไรนั่นเอง
ประยศ
สับปะรด ต่อไป banana
ง่าย
banana banana คือ
กล้วย
กล้วย ต่อไป นี่ไงกล้วย กล้วยนี่ไง
บานาน่า
อ่ะ ขอบพระคุณนาอ้อคนสวยก่อน
ขอบคุณค่ะแล้วก็
โอเคนาอ้อเข้ามาฝากเรานะคะ ต่อไป watermelon
มะเขือแม่หลอด
watermelon
มะเขือแม่หลอด
watermelon คืออะไร
แตงโม
แตงโมนะคะ แค่นี้เอง ระบายสีให้สวยงามได้ไหม
ได้
ระบายสีเลยค่ะ
เขาจะ
เอาดินสอมาเก็บที่ไหนโมเดล อย่ามั่ว อย่ามั่ว เอาไปเก็บในชั้นเลยเดลเอาไปเก็บในชั้นเลยลูก
ที่ดาวสีส้ม
เดล อ่ะ
โอเครอดกันนะ ถ้าเธอหาสีส้มเจอเธอบ้างเจอแล้วสีส้ม สีส้มยังไม่ตก อุ้ย เพิ่งออกไปสี อะไร
อะไรเด็กในมือคุณครูถืออะไรอยู่คะ
ขนมเทียน
ขนมเทียนนะคะใครเอามาเอ่ย
ซื้อมาค่ะ
ซื้อมาฝากเพื่อนๆเหรอลูก
เปล่าค่ะเอาไว้ถวายพระ
โอ้โหเอาไว้จะไหว้พระไม่เป็นไรนะลูกนะโอเคเดี๋ยวมาแจกเพื่อนๆแล้วกันนะ
โอเค
ค่ะขอบพระคุณค่ะโอเคค่ะสิลูก
โอเคค่ะ